สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับผู้จัดการอ้อมอีกแล้วค่ะ และวันนี้อ้อมมากับรถที่ขายดีที่สุดของ Mitsubishi ของเราคือตัว Xpander นั่นเองนะคะ ตอนนี้เปิดตัวใหม่นะคะ 2022 ออกมาแล้ว มีทั้งตัว GT และตัว Cross ที่อยู่หลังอ้อมนี่นะ ดูกันค่ะว่าแตกต่างกันยังไง แล้วคุณชอบแบบไหนมาเลือกพร้อมกันได้เลยค่ะ สำหรับตัว Xpander นะคะ GT ตัวนี้ค่ะกระจังหน้านะคะ ดีไซน์ใหม่ค่ะ เป็นสีดำเงานะคะ มีประกายเมทัลลิกด้วยค่ะ พร้อมไฟนะคะ ไฟหน้าตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบ T-shape นะคะ ไฟแบบฮาโลเจนนั่นเอง ซึ่งเรากลับมามองตัว Xpander Cross ตัวนี้ค่ะกระจังหน้าแบบดำเงาเช่นเดียวกัน และตัวไฟหน้าตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบ LED แล้ว ลูกค้านะคะชอบแบบไหนนะคะ เลือกแบบที่คุณชอบกันค่ะ แล้วเรามาพบกับด้านข้างของ Xpander Cross ตัวนี้กันนะ กับล้อ 17 นิ้ว เป็นลายเดิมๆที่พี่ๆคุ้นเคยกันนะคะ พร้อมมากับตัวซุ้มล้อกลับข้างนะคะ ซึ่งทำเป็นสีดำด้านนะคะ รอบคันเลยค่ะ อีกความแตกต่างนะคะ ระหว่าง GT และ Cross คือตัวราวหลังคาอันนี้นั่นเองค่ะสำหรับตัว Cross นะคะ จะเน้นแบบ Crossover ไปเที่ยวทางไกลนะคะ สามารถบรรทุกหรือใส่ rack หลังคาเพิ่มได้ตัวนี้จะมีราวหลังคามาเพื่อ support แล้ว ซึ่งแตกต่างจากตัว GT นั่นเองค่ะ GT นะคะจะเป็นหลังคานะคะ จะไม่มีราวหลังคาเพื่อ support มาและเรามาดูด้านข้างนะคะของตัว Xpander GT กันค่ะ มาใหม่กับล้อ 17 นิ้วลายใหม่สวยงามมากยิ่งขึ้น ด้านข้างค่ะจะไม่มีกลับข้างซึ่งแตกต่างจากตัว Xpander Cross นั่นเอง จะเป็นแบบเรียบๆพร้อมใส่สเกิร์ตสวยๆได้เลย โอเคค่ะ เรามาดูด้านหลังนะคะของเจ้า Xpander คันนี้กันค่ะ นี่คือตัว GT ไฟหลังค่ะจะเป็นไฟหลังแบบ T-shape นะคะ ดีไซน์มาใหม่ค่ะสวยงามค่ะ ชัดเจนเวลากลางคืนนะคะพร้อมไฟทับทิมตัวนี้ค่ะ ซึ่งทำมาคล้ายกับตัว Cross แล้วพร้อมเล่นลายตรงนี้สีดำเป็นดำเงานะคะ ซึ่งสวยกันคนละแบบค่ะ ตัวนี้จะตัด two-tone นั่นเองสำหรับด้านในนะคะของเจ้า Xpander Cross ตัวนี้นะคะ สังเกตค่ะคอนโซลตรงนี้ค่ะ จะเล่นนะคะเป็นสี Navy Blue ค่ะนะคะ ตัดด้ายด้วยด้ายสีเทาค่อนข้างสวยมากเลย เบาะก็จะตัดด้วยด้ายสีเทาเช่นกัน จะเป็นสี Navy Blue นะคะ ทั้งหมดเลยค่อนข้างสวยมาก สามารถรองรับ Apple CarPlay ค่ะ แล้วก็ Android Auto ได้ ปรับเปลี่ยนนะคะ ตรงเบรกมือไฟฟ้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านแบบสปอร์ตมาก ๆ เลย โหมดวิทยุปรับเสียงนะคะ โทรเข้ารับสายบลูทูธได้หมดค่ะ พร้อมระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัว Xpander GT กันค่ะ ภายในนะคะของ Xpander GT กันแล้ว สังเกตค่ะจากด้านกาบข้างประตูนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลค่ะ ตัวคอนโซลค่ะจะเป็นสีน้ำตาลเหมือนกันนะคะ เบาะจะเป็นเบาะสีดำแอร์ค่ะจะเป็นดิจิตอลเหมือนกันนะคะ เบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮเหมือนกัน ค่ะและสำหรับราคาที่เปิดตัวนะคะ Xpander 2 ตัวนี้นะคะ กับรุ่น GT นะคะจะอยู่ที่ 895,000 บาทค่ะ และตัว Cross นะคะจะอยู่ที่
939,000 บาท
นะคะล้อขนาดเดียวกันกระจังหน้าต่างกันนะคะ อยู่ที่การใช้งานของคุณนะคะ ชอบแบบไหนเลือกแบบที่เป็นตัวคุณค่ะ แล้วพบกับอ้อมคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อ้อมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ